แนวข้อสอบ แผนพัฒนาเศรษฐกิจ และสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม ชุดที่ สอง วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป้าหมายการพัฒนาตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม มีกี่ข้อ หนึ่ง สอง ข้อ สอง สาม ข้อ สาม หนึ่ง ข้อ สี่ สี่ ข้อ ห้า ห้า ข้อ ตอบ มีอยู่ ห้า ข้อนะคะ ตามเอกสารหน้า ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ของร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติของสภาพัฒนาการและเศรษฐกิจสังคมแห่งชาตินะคะ ข้อสอง เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ข้างต้น จึงได้กำหนดเป้าหมายหลักของการพัฒนาประกอบด้วย ข้อใดไม่ถูกต้อง หนึ่ง การปรับโครงสร้างการผลิตสู่เศรษฐกิจฐานนวัตกรรม สอง การพัฒนาคนสำหรับโลกยุคใหม่ สาม การมุ่งสู่สังคมแห่งโอกาสและความเป็นธรรม สี่ การเปลี่ยนผ่านการผลิตและบริโภคไปสู่ความยั่งยืน ห้า ไม่มีข้อใดกล่าวผิด คือไม่มีข้อใดถูกต้องนะคะ ก็คือข้อนี้ก็คือว่ามันเป็นโจทย์โจทย์หลอกเราแล้วค่ะ ให้เราจำเป้าหมายให้ได้นะคะ ที่ทั้งหมดข้างต้นนะคะ ก็ก็ถูกทุกข้อนะคะ ก็มีการปรับโครงสร้างการผลิตสู่เศรษฐกิจฐานนวัตกรรม มีการพัฒนาคนสำหรับโลกยุคใหม่ การมุ่งสู่สังคมแห่งโอกาสและความเป็นธรรมนะคะ ข้อสาม เกี่ยวกับตัวชี้วัดค่าเป้าหมาย เกี่ยวกับการปรับโครงสร้างการผลิตสู่เศรษฐกิจฐานนวัตกรรม ข้อใดกล่าวผิด หนึ่ง รายได้ประชาชาติต่อหัวสถานะปัจจุบันคือ เจ็ดพันเก้าสิบเจ็ด เหรียญสหรัฐ สอง รายได้ประชาชาติต่อหัวสถานะปัจจุบันคิดเป็นเงินไทย สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท สาม รายได้ประชาชาติต่อหัว ค่าเป้าหมายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ คิดเป็น เก้าพันสามร้อย เหรียญสหรัฐ สี่ รายได้ประชาชาติต่อหัว ค่าเป้าหมายในปี เจ็ดสิบ คิดเป็น สองแสนห้าหมื่น บาท ข้อห้า รายได้ประชาชาติต่อหัว ค่าเป้าหมายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ คิดเป็น สามแสน บาท เฉลยนะคะ ข้อนี้ตอบข้อสี่นะคะ กล่าวผิด มีเฉลยในหน้า ยี่สิบเอ็ด ของร่างแผน สิบสาม ระบุรายได้ประชาชาติต่อหัวสถานะปัจจุบัน เจ็ดพันเก้าสิบเจ็ด เหรียญสหรัฐ คิดเป็นเงินไทย สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท ค่าเป้าหมายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ คิดเป็นเงินไทย สามแสน บาทนะคะ จำตัวเลขให้ดี ข้อสี่ การพัฒนาคนสำหรับโลกยุคใหม่ ประกอบด้วยตัวชี้วัดกี่ด้าน หนึ่ง สามด้าน สอง สี่ด้าน สาม ห้าด้าน สี่ หกด้าน ห้า แปดด้าน เฉลย ตอบแปดด้านนะคะ ได้แก่ หนึ่ง สุขภาพ สอง การศึกษา สาม ชีวิตการงาน สี่ รายได้ ห้า ที่อยู่อาศัยและสภาวะแวดล้อม หก ชีวิตครอบครัวและชุมชน เจ็ด การคมนาคมและการสื่อสาร แปด การมีส่วนร่วมนะคะ ข้อห้า การพัฒนาคนสำหรับโลกยุคใหม่ สถานะปัจจุบัน ความก้าวหน้าของคนอยู่ระดับใด และค่าเป้าหมายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ข้อใดกล่าวถูกต้อง หนึ่ง ระดับปานกลาง ในวงเล็บ ศูนย์จุดหกห้าศูนย์หนึ่ง ส่วนในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ความก้าวหน้าของคนอยู่ในระดับสูง ระดับสูง ในวงเล็บ ศูนย์จุดเจ็ดสองศูนย์เก้า สอง ระดับปานกลาง ในวงเล็บ ศูนย์จุดหกห้าศูนย์สอง ส่วนในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ความก้าวหน้าของคนอยู่ในระดับสูง ในวงเล็บ ศูนย์จุดเจ็ดสองศูนย์เจ็ด สาม ระดับต่ำ ในวงเล็บ ศูนย์จุดห้าห้าศูนย์สอง ส่วนในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ความก้าวหน้าของคนอยู่ในระดับกลาง ในวงเล็บ ศูนย์จุดหกสองศูนย์เจ็ด ข้อสี่ ข้อหนึ่ง สอง สาม กล่าวถูก ข้อห้า ไม่มีข้อใดกล่าวถูก เฉลย เฉลยนะคะ อยู่ในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่หนึ่ง ระดับปานกลาง ในวงเล็บ ศูนย์จุดหกห้าศูนย์หนึ่ง ส่วนในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ความก้าวหน้าของคนอยู่ในระดับสูงนะคะ ศูนย์จุดเจ็ดสองศูนย์เก้า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตอนนี้แผนรอประกาศในราชกิจจานุเบกษา แล้วก็คิดค่าเป้าหมายว่าในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นะคะ เป็นเท่านี้นะคะ ให้จำตัวเลขให้ดี การมุ่งสู่สังคมแห่งโอกาสและความเป็นธรรม ตัวชี้วัดความแตกต่างของความเป็นอยู่ ระหว่างกลุ่มประชากรที่มีฐานะทางเศรษฐกิจสูงสุดร้อยละสิบ และต่ำสุดร้อยละสี่สิบ มีค่าเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เท่าใด หนึ่ง ต่ำกว่า ห้าจุดสามศูนย์ เท่า สอง ต่ำกว่า ห้าจุดหกหก เท่า สาม ต่ำกว่า ห้า เท่า สี่ ต่ำกว่า หก เท่า ห้า ต่ำกว่า เจ็ด เท่า เฉลยข้อสามนะคะ ต่ำกว่า ห้า เท่า การเปลี่ยนผ่านการผลิตและบริโภคไปสู่ความยั่งยืนเกี่ยวกับปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ข้อใดกล่าวถูกต้อง หนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยรวมในภาคพลังงานลดลงร้อยละ สิบสาม เป้าหมายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ต้องลดลงร้อยละ สิบห้า สอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การปล่อยก๊าซเรือนกระจกในโดยรวมในภาคพลังงานลดลงร้อยละ สิบสี่ เป้าหมายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ต้องลดลงร้อยละ ยี่สิบ ข้อ สาม ในปี สองห้าหกหนึ่ง การปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยรวมในภาคพลังงานลดลงร้อยละ สิบสี่ เป้าหมายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ลดลงร้อยละ สิบเก้า ข้อ สี่ ในปี สองห้าหกหนึ่ง การปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยรวมในภาคพลังงาน ลดลงร้อยละ สิบหก เป้าหมายปี เจ็ดสิบ ลดลงร้อยละ ยี่สิบ เฉลยตอบข้อ สี่ นะคะ หน้า ยี่สิบเอ็ด ในปี สองห้าหกหนึ่ง การปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยรวมในภาคพลังงานลดลงร้อยละ สิบหก ส่วนเป้าหมายในปี เจ็ดสิบ ลดลงร้อยละ ยี่สิบ นะคะ ข้อ แปด การเสริมสร้างความสามารถของ ความสามารถในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงภายใต้บริบทใหม่ มี สี่ ตัวชี้วัดย่อย ข้อใดไม่ใช่ตัวชี้วัดนะคะ หนึ่ง ความสามารถของการปฏิบัติตามกฎอนามัยระหว่างประเทศ และการเตรียมความพร้อมฉุกเฉินด้านสุขภาพ สอง อันดับความเสี่ยงด้านภูมิอากาศ สาม อันดับความสามารถในการแข่งขันด้านดิจิทัล สี่ อันดับความอันดับประสิทธิภาพในการแข่งขันอย่างยั่งยืน ห้า อันดับประสิทธิภาพของรัฐบาล ตอบข้อ สี่ นะคะ อันดับประสิทธิภาพในการแข่งขันอย่างยั่งยืนไม่มีนะคะ ข้อ เก้า ความสามารถของการปฏิบัติตามกฎอนามัยระหว่างประเทศ และการเตรียมความพร้อมฉุกเฉินด้านสุขภาพ มีเป้าหมายเท่าใดในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หนึ่ง ร้อยละ สามสิบ สอง ร้อยละ ห้าสิบ สาม ร้อยละ หกสิบ สี่ ร้อยละ แปดสิบ ห้า ร้อยละ เก้าสิบ เฉลยตอบข้อ สี่ นะคะ โดยสมรรถนะหลักแต่ด้านไม่ต่ำกว่าร้อยละ แปดสิบ นะคะ จะอยู่ที่หน้า ยี่สิบสอง ของร่างแผน สิบสาม สิบ ค่าเป้าหมายอันดับความเสี่ยงด้านภูมิอากาศข้อใดกล่าวถูก หนึ่ง ไม่น้อยกว่า สามสิบ สอง ไม่น้อยกว่า สี่สิบ สาม ไม่น้อยกว่า หกสิบ สี่ ไม่น้อยกว่า แปดสิบ ห้า ไม่น้อยกว่า เก้าสิบ ตอบข้อ สอง ไม่น้อยกว่า สี่สิบ นะคะ เฉลยอยู่หน้า ยี่สิบสอง สิบเอ็ด อันดับความสามารถในการแข่งขันด้านดิจิตัลมีค่าเป้าหมายเท่าใด หนึ่ง อันดับ สามสิบ สอง อันดับ สี่สิบ สาม อันดับ สามสิบสาม สี่ อันดับ สี่สิบ ห้า อันดับ ห้าสิบ เฉลยตอบข้อ สาม นะคะ อันดับความสามารถในการแข่งขันด้านดิจิทัลมีค่าเป้าหมายอันดับที่ สามสิบสาม จะอยู่หน้าที่ ยี่สิบสอง ของร่างแผน สิบสาม นะคะ ข้อสิบสองข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ อันดับประสิทธิภาพของรัฐบาลมีค่าเป้าหมายตามข้อใด หนึ่ง อันดับสามสิบ สอง อันดับสี่สิบ สาม อันดับสามสิบสาม สี่ อันดับสิบห้า ห้า อันดับห้าสิบ เฉลยตอบข้อสี่นะคะ อันดับประสิทธิภาพของรัฐบาลมีค่าเป้าหมายอันดับที่ สิบห้านะคะ จะอยู่ที่หน้ายี่สิบสองนะคะ แล้วพบกันใหม่ ติวกันเองโดยพี่แจ๋ว ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มบริหารงานปกครอง แล้วพบกันใหม่ชุดต่อไปนะคะ จะทยอยลงให้เรื่อยๆ เพราะว่าเราถ้าเรารอ แผนสิบสามประกาศในราชกิจจานุเบกษานี้ เราจะอ่านสอบกันไม่ทันนะคะ ในช่วงนี้ก็ อ่านในที่พี่สรุปให้ ในสองคลิปที่ผ่านมานะคะ สวัสดีค่ะ